แม่งเอ้ยอุ้ยมันมาแล้วว้าว elmira หรือว่า elmira วะว้าวนี่เรามาโผล่ตรงไหนเนี่ยแล้วนี่รถบัสนี่ว่าโอ้โห รถบัสนี่โคตรยาวเลยอะไรวะทุกคนไปไหนกันหมดฉันน่าจะตามพวกหาพวกมันไม่เจอนะโอ้โห นี่เรียกมันเลยเหรอวัตถุประสงค์ติดตามไฟไป โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม elmira นะครับ นี่ก็เป็นรายการศุกร์สุดหลอนเองนะครับก็รายการนี้จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการเล่นเกมผีนะครับแล้วก็มาฟังผมกรีดแตกนะครับใช่ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันน่าจะหลอนมากๆแน่ๆดูจาก โมเดล map นะครับดูเหมือนโรงพยาบาลเก่าๆพวกเขาต้องอยู่ข้างในแน่ ใครมันจะไปอยู่โรงพยาบาลเก่าๆวะโอ้โห โง่ขนาดนั้นเลยวะ แม่งเอ้ยโคตรแม่นี่มันคือโง่แท้ โอเคมาตามหลอดไฟไปเข้าโรงพยาบาลว้าวนี่โอเคเข้าโรงพยาบาลปุ๊บผีมันต้องมาหลอกกูแน่ๆเลย นี่เชื่อกู ผมนั้นเป็น คนดูดวงที่แม่นที่สุดนะครับ อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะทำไมไฟดับไปก็น่าจะเขาน่าจะลืมจ่ายค่าไฟนะครับไฟมันก็เลยดับไปแฮะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือเราอยู่ในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือวัตถุประสงค์ของเราก็คือ search for your classmate นะครับ มันคืออะไรวะโอ้มันมีวิ่งด้วยโอเคให้เรา หา อ่านอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วกูอ่านไม่ได้โอเคแดเนี่ย อ๋อ the school bus อาจจะเป็นใครสักคน เป็นใครบ้าบ้ามึงนี่โอ้โหก็คือตอนนี้คือผมเล่นฝนมันตกด้วยนะ โอ้โหโคตรหลอนเลย หากุญแจสำหรับประตู ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมลดเสียงก่อนผมไม่ไหว เฮ้ยผมรู้สึกว่าแบบนี้มันหลอนเกินไปวะกุญแจอยู่ตรงไหนวะตรงนี้หรือเปล่าวะโอ้โหนี่เป็นห้องแดงนี่วะ อยู่นี่หรือเปล่าวะ ไม่มีอ่ะ เราต้องหากุญแจเฮ้ยบางทีห้องนี้อาจจะมีนะครับกุญแจนะมีหรือเปล่าวะ เฮ้ย เอ้าอันนี้คืออะไรวะใช้ไม้กระดานเฮ้ยผมได้ไม้กระดานนะครับนี่อาจจะมีประโยชน์ใช่มันต้องมีประโยชน์แน่เอาไปฟาดหัวผีนะครับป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 ับอันนี้คืออะไรวะเฮ้ยตกใจหมดนี่เปิดได้ไหมวะเปิดไม่ได้อ่ะ เว้ย ชิบหายเอ้ยคืออะไรวะ แม่งเอ้ย อ้าวเพื่อนผมก็ได้ไม้อ่ะผมก็ได้ไม้โอเคเฮ้ยตะกี้นี่อะไรวะมันมีรูปใครสักคนนะครับมาปรากฏตัวต่อหน้าเรานะครับโอเคเพื่อนผมวิ่งไปเลยนะครับเพื่อนวิ่งไปเลยดิไปก็ได้เนี่ย อุ้ยเฮ้ยขอร้องละ เฮ้ยคืออ้าว เฮ้ยมอง ตรงนี้เปิดแล้วเหรอ เฮ้ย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 ชิบหายผมว่าห้องนี้น่าจะไม่มีนะครับไปห้องข้างหน้านะครับบางทีห้องนี้อาจจะมีนะครับ เฮ้ยมีหรือเปล่าวะ ผีขอร้องเลยอย่าโผล่มา อะไรวะลีฟออกไปโอ้โหแล้วตอนนี้คือฝนตกด้วยนะ แม่งบรรยากาศเข้าสุดๆไปเลยผมต้องตามเพื่อนผมไปตลอดนะครับไม่งั้นเรากูตายแน่กูตายอ้าวเรามาโผล่ตรงไหนวะ อ่านบันทึก ดวงตาของพวกเขายังไม่ได้เปลี่ยนมืดเหรอโอเคไม่เข้าใจ
A few moments later.
โอเคแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้คือเราได้กุญแจไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วคือมาอยู่ห้องนี้ตั้งแต่แรกนะครับผมลืมดูนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือกูโง่เองเนี่ยในการแชร์นะแชร์ yes กุญแจ jump scare หรือเปล่าวะ อยาก jump scare นะขอร้องละ โย เอ้าไม่มีอะ เย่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  โอ้โห นี่ขนาดเกมผี Roblox เนี่ยกูยังกลัวเนี่ยถ้าเกมผีในชีวิตจริงนี่กู ถ้าเกมผีแบบไม่ใช่ Roblox นี่ผมกลิ้งตกเก้าอี้ตั้งนานละโอ้ยโอ้โหคนหลอนเลย เฮ้ยอะไรวะ ตะกี้นี้มันขยับได้เย้ เฮ้ย ลองเดินไปดู
Nope.
มีอะไรหรือเปล่าวะ มีอะไรวะ ไม่มีอะไรอะโอเคเฮ้ยตะกี้นี้ไอ้วีลแชร์มันขยับได้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม เหี้ยไปโคตรหลอนลองมาสำรวจตรงนี้ดูนะครับโอเคปลดล็อกกุญแจโอเคเราปลดล็อกแล้วเราปลดล็อกละ วางไม้กระดานนะครับโอเคผมวางไม้กระดานละเฮ้ยเอาเพื่อนผมไปไหนละมาเรามาตรงนี้นะครับตรงไหนวะเดี๋ยวกูลืมละโอเคตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเพื่อนกับนี่มานี่มานี่มานี่ นี่เดินไป เดินไปเดิน เชียร์อะไรวะ ไอ อ่านโอ๊ยตกใจหมด เฮ้ยเดี๋ยวลดเสียงก่อน ผมกลัว มีอะไรวะ
Hello, how are you?
เฮ้ย ไม่เอ้ย กูปวดขี้ แม่งเอ้ย แม่งผีหลอกกูจนปวดขี้เนี่ยแม่งแล้วกูต้องมาปากลัวอยู่ด้วยนะถ้าผมตายนี่ ผมจะเกิดใหม่ได้ไหมวะท่านผู้ชม เกมนี้มันเกิดใหม่ได้ไหมวะแม่งเป็นเกมที่น่ากลัวจริงๆเลยว้าวช่วยด้วย อ้าวเพื่อนผมโดนเซตหย่อเหรอ อ้าวโอเคท่านผู้ชมตะกี้นี้เพื่อนผมโดนเซตหย่อนะครับโดนผีเซตหย่อนะครับผมก็นึกว่าอะไรนะครับมาเราอยู่ไหนกันว่าเราอยู่ไหนนะ เฮ้ยแม่งเอ้ย แล้วคือกูมาเล่นตอนเที่ยงคืนด้วยนะโอเคโอ้ย อ้าว อะไรวะ แม่งเอ้ย ผมตกตายเหรอ เฮ้ย เรามาถึง chapter 3 นะครับ อู้ว้าว เรามาถึง part 3นะครับ ไม่ใช่ chapter 3 นะครับ โอเค เราตกมาห้องตรงนี้นะครับ แล้วเราจะไปไหนต่อ โอ้ย มีประตูด้วยว่ะ แล้วผีมันจะ jump scare ไหมวะโอเคผมจะไม่กลัวผีนะครับ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห เพื่อนกูเดินไปเลยแม่งโคตรฮีโร่ อะไรวะ โอ้โห โคตรยาว เว้ย แม่งเอ้ย กูโดดใส่ผีซะแหละ อะไรวะภาพถ่ายนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นเด็กหญิง elmira นะครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ <laughs> โอเค เย้ ยี่ สถานที่ถ่ายภาพนะครับ อะไรวะ เราต้องนำภาพใช่ไหม อ๋อ เราต้องเอาภาพนั้นมาใส่ตรงนี้นะครับ ประตูมันถึงจะเปิดนะครับ โอเค เราขาดอีก2รูปภาพนะครับ ไปหารูปภาพอื่นนะครับ เฮ้ย ตะกี้นี้ผมเห็นผีมันเดินมาตรงนี้นะครับ ผมว่าตรงนี้มันน่าจะผีแน่เลย ใช่ไหมวะ โอ้ ไม่มีละ โอเค กูหลอนไปเอง แม่งเอ้ย ปวดขี้มากเกินไปจนหลอนละ โอเค เรามี3รูปแล้ว ปลดล็อกละ โอเค ปลดล็อก ไป มีอะไรไหมวะ อะไรอะ ห้องเก็บศพดูเหมือนจะมีบางอย่างอยู่ที่นี่ โอเค ศพมันเดินออกมานะครับ โอ้โห แล้ว ออกจากประตูตรงนี้เป็นถ้ำนะครับ นี่มันหลอนกว่าที่คิดวะเนี่ย โอเค ลองเดินไปเรื่อยๆดูนะครับ บางทีมันอาจจะมีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าเกมนี้เขาทำดีนะ โอ้ย เสียงอะไรวะ ผีมึงออกมาดิ มาตีกับกูเลย กูไม่ไหวแล้ว แม่งเอ้ย มากินมกปลาแดกน้ำกัน เฮ้ย โอเค อะไรวะ พอท่อมันดูเหมือนทางเดียวกันของฉันออกจากที่นี่ฉันต้องหาวิธีการเปิดใช้งานมัน โอเค เปิดใช้งาน กดคันโยก อ่ะ ตรงนี้เหรอ น่าจะใช่นะครับ เฮล น่าจะเป็นเขาวงกตนะครับ ตะกี้นี้ใช่ไหมลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ บางทีมัน เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เหนื่อยนะครับ ตรงนี้เหรอ พลิกคันโยกทั้งหมดในเขาวงกตประมาณ4อันนะครับ โอเค เราพลิกคันโยก1อันละ กดใช้คันโยก โอเค ครั้งที่2ละ โอเค เราจะแยกทางกันไปนะครับ ถ้ามันขึ้นขีดสีแดง รอบๆจอเราแสดงว่าผีนั้นใกล้จะมาหาเรานะครับ เพราะว่าตะกี้นี้ผมโดน jump scare นะครับ แล้วกูกรีดลั่นบ้านเลย แม่งเอ้ย อุ้ย มันมาแล้ว ว้าว กูตายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้นี้ผมเดินมาทางไหนวะตรงนี้ผมเดินมาละ โอเคลงเฮ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ยว้าว โอ้โห โคตรแม่มันนี่ แม่งเอ้ยกูตกใจเบิร์ดเดี๋ยวกูยันผีซ้ำแหละทางนี้มันมีผีนะครับผมจะไม่ไปทางนี้ครับเว้ยผีมันมาแล้ว โอเค รอดอยู่รอดอยู่ ไปทางนี้ดูไปทางนี้ดูไปทางนี้ดู ว้ายผี
Hello guys, welcome to my Minecraft
ว้าย โย่ โห กูโดนหลอกไปตั้ง เท่าไหร่วะประมาณ 4-5 ครั้งเอา
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือผมนั้นเปิด คันโยกทั้ง4อันแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีการเปิดคันโยกนะครับ
Hello, how are you? I am under the water.
โอ้โห แม่งเลยสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการเปิดคันโยกนะครับแนะนำให้ไปดู YouTube นะครับเพราะว่าผมนั้นขี้เกียจไม่ใช่อะไรน้ำคลิปมันยาวแล้วผมต้องไปไหนต่อวะ มันบอกว่าให้เปิดมันบอกว่าเปิด portal แล้วใช่ไหม โอเคปึ๊บ น่าจะไปทางนี้นะครับเฮ้ยนี่ไง โอ้นี่มันประตูมิติเหรอ โอเค ให้เราเข้าสู่ portal นะครับโอเค ก็เข้าฉากสู่ ฉากเอ็นนะครับที่นี่ดูคุ้นๆมากเลยเอา
No! No! No!
โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมผมว่ามาหน้าล็อบบี้วะ โอเคก็ ถือว่าจบนะครับถือว่าจบนะครับอันนี้กูก็งงเหมือนกัน ก็สำหรับที่นี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับก็แบบนี้ก็ ถ้าให้ความน่ากลัวนี่ jump scare ผมให้9เต็ม10ไปเลยนะครับเพราะว่า มันสำหรับใครที่ไม่เคยโดน jump scare มาก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับตอนเริ่มต้นๆอ่ะตอนที่ยังไม่ทันได้เจอผีนะครับแต่ว่ามันจะมีฉาก jump scare มานะครับ แต่ว่าหลังๆไปผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไม่รู้ว่า ท่านผู้ชมเป็นเหมือนผมไหมที่เล่นแบบนี้นะเพราะว่าผมมันเป็นนะครับไม่ใช่ว่ากูโดนผีหลอกเยอะเกินไปแล้วกูชินเองนะโอเคก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย